ยินดีต้อนรับกลับสู่ศูนย์กลางยานยนต์ หากคุณเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดปุ่มไลค์สมัครสมาชิกและแตะกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งพิเศษอย่างแท้จริง นั่นคือ BMW M10 ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นคำกล่าวที่บอกเล่าถึงพลัง ความแม่นยำและอนาคตขององค์การขับขี่ดังนั้นเตรียมเข็มขัดนิรภัยให้พร้อม เพราะการขับขี่ครั้งนี้จะน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย BMW M10 ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยานยนต์ประเภทที่จะทำให้คุณหยุดและจ้องมอง ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณมองเห็นมัน ภาษาการออกแบบก็บอกอะไรได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายที่คมชัดรูปทรงที่โดดเด่นและท่าทางที่ดุดันที่บ่งบอกถึงสมรรถนะ กระจังหน้ารูปไตอันเป็นเอกลักษณ์นั้นดูประณีตขึ้น โฉบเฉี่ยวแต่ก็มั่นใจ BMW สามารถสร้างสมดุลระหว่างมรดกกับนวัตกรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ลายเซ็นของแสงไฟก็ได้รับการพัฒนาเช่นกัน ด้วยไฟหน้าแบบเลเซอร์ปรับได้และไฟท้ายเลดแบบไดนามิกทำให้ M สิบ เป็นรถที่โดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน แต่เอาเข้าจริงแล้วสิ่งที่ทำให้ M สิบ โดดเด่นจริงๆ ก็คือสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงเรากำลังพูดถึงเครื่องยนต์ เอ็ม ที ดับเบิลยู Twin Power Turbo วี แปด Generation ถัดไปที่ให้กำลังมากกว่า หกร้อยห้าสิบ แรงม้า คุณได้ยินถูกต้องแล้วการเร่งความเร็วนั้นเหลือเชื่อมาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาเพียงประมาณ สาม วินาทีรวดเร็วเสียงดังและเป็น BMW M อย่างไม่ต้องสงสัยจับคู่กับเกียร์ M Steptronic แปด สปีดขั้นสูงการเปลี่ยนเกียร์นั้นนุ่มนวลและคมกริบ ระบบ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ช่วยให้คุณเปลี่ยนจากระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังได้อย่างอิสระ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะขับบนถนนภูเขาหรือบนสนามแข่ง คุณก็ควบคุมได้เต็มที่ ตอนนี้เรามาพูดถึงภายในกันบ้างห้องโดยสารของ M สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและ ดี เอ็น เอ ของมอเตอร์สปอร์ต มีทั้งหนังเมริโนแบบเต็มตัวตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และจอแสดงผลโค้งแบบใหม่หมดที่ผสานแผงหน้าปัดดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์เข้าไว้ด้วยกันเป็นหน่วยเดียวที่ไร้รอยต่อ ระบบ iDrive ล่าสุดของ BMW นั้นฉลาดกว่าเร็วกว่าและใช้งานง่ายยกว่าที่เคยการควบคุมด้วยเสียงนั้นแทบจะไร้ที่ติ และการตอบสนองแบบสัมผัสบนพวงมาลัย M ใหม่ทำให้ทุกการสัมผัสรู้สึกพึงพอใจ ทุกรายละเอียดภายใน M สิบ ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกราวกับว่าคุณอยู่ในห้องนักบิน ไม่ใช่แค่รถยนต์เท่านั้น แต่ความลับที่แท้จริงก็คือ M สิบ ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังและความเร็วเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการเชื่อมต่ออีกด้วย มันเชื่อมต่อคุณกับถนนกับเครื่องจักรและกับตัวคุณเอง BMW ได้ปรับแต่งตัวถังและระบบกันสะเทือนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อให้คุณสัมผัสได้ถึงทุกมุม ทุกการกระแทกและทุกความตื่นเต้นและด้วยโหมดการขับขี่แบบบูรณาการ เช่น Efficient Sport และ Track คุณสามารถปรับแต่งบุคลิกของรถให้เข้ากับอารมณ์ของคุณได้ นอกจากนี้ยังมี โหมด M Secret ใหม่ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ซึ่งเข้าถึงได้ผ่านลำดับในระบบ Infotainment เท่านั้น เมื่อปลดล็อกแล้วโหมดนี้จะเปิดใช้งานการตั้งค่าประสิทธิภาพแบบกำหนดเองที่ปรับทุกอย่างเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับการปลดล็อกรหัสโกงในชีวิตจริง นี่เป็นมากกว่าแค่การรีวิว บี เอ็ม ดับเบิลยู M สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นเรื่องจริงแอร์และมันมาถึงแล้วแสดงความคิดเห็นของคุณและบอกด้วยว่าคุณคิดอย่างไร และคุณจะลองขับมันหรือไม่จนกว่าจะพบกันใหม่ขับเร็วขับอย่างชาญฉลาดและอย่าหยุดไล่ตามความตื่นเต้นนี้